ถ้าเปิดเธอถ้าเปิดเธอมาไปไหมเกิดฮุยเกินมากมาทุกคนเราไปตจนที่รอดีกว่าคมเยอะจังเลยใใส่กับเราได้ไหม อารมณ์่ะเวลาคุยเอาว้คแฟนค่ะแฟนเองมาเปิดตัวน้องฟ้าขอร่ปแฟ Thank <laughs>